วินัยอย่างเดียวไม่พอสำหรับการปั้นหุ่นนะครับ <laughs> คือผมเองนะครับเป็นคนหนึ่งนะที่แบบโอ้โห มีความเพียรพยายามกับการปั้นหุ่นมากนะครับในอดีตแต่ขอโทษนะครับมีวินัยแบบสุดๆด้วย แต่ก็ทำอยู่ตั้ง 4 ปี 5 ปีก็ปั้นหุ่นไม่เห็นผลลัพธ์เลยนะครับ เพราะผมไปในทางที่ผิดครับ ใครเจอแบบผมในอดีตอยู่บ้างที่แบบโอ้โห มีวินัยสุดๆนะถ้าคุมอาหารทั้งการออกกำลังกาย แต่ก็ไม่สามารถปั้นหุ่นได้ เพราะเราคงไปในทางที่ไม่ใช่ ดังนั้นพอผมตัดสินใจครับที่แบบจะไปในทางที่ใช่และโดยทางนี้ผมได้รับคำแนะนำจากระดับโค้ชระดับผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการระดับเทรนเนอร์มาคอยดูแลเลย ผมถึงสามารถปั้นหุ่นได้ภายในระยะเวลาแค่ 3 เดือน แต่แน่นอนครับเมื่อผมเจอทางที่ใช่แล้วผมก็ต้องทำอย่างมีวินัยเหมือนกันไม่งั้นผมไม่สามารถปั้นหุ่นได้เร็วขนาดนี้โอเคไหมดังนั้นสิ่งที่ผมจะฝากไว้สำหรับคลิปนี้ก็คือสิ่งนี้แหละครับก็คือวินัยอย่างเดียวไม่พอทางที่ใช่ด้วยต่างหากที่จะทำให้เราเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการปั้นหุ่นได้ และวิธีการที่ใช่นั้นมีอะไรบ้างจะมีทั้งหมด 3 องค์ประกอบครับองค์แรกเลยครับก็คือการคุมอาหาร โดยการทานให้ครบทั้ง 5 หมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายจริงๆ ไม่ใช่เน้นในการคุมปริมาณเน้นในเรื่องของการนับแคลอรี่แต่สารอาหารดีๆเราได้ไม่ตอบโจทย์ไม่ได้นะครับโอเคไหม องค์ที่2ครับก็คือการออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่น ซึ่งก็มีแค่ pattern เดียวครับคือการทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio และองค์ที่ 3 องค์สุดท้ายครับก็คือการนอนหลับพักผ่อนที่ดีอยู่ในเกณฑ์ 6-8 ชั่วโมง ถ้าเราทำได้ทุกองค์ประกอบนะทั้ง 3 ข้อนี้เลย เรารอดูหุ่นเป๊ะหุ่นปังได้เลยยิ่งถ้าเราทำอย่างมีวินัยนะเรายิ่งเห็นผลลัพธ์โคตรเร็ว ถ้ายังไงผมฝากคลิปนี้แล้วลองไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ